สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องครับผมนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ กับบรรยากาศคือเก่าเด้อครับพี่น้องอยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่านะครับผม
จ้า
ครับผมน้องบีมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้มีตัวไหนมานำเสนอพี่น้องเขานะครับ
มื้อนี้มีแม่ท้องกับแม่อันพร้อมผสมจ้ามื้อนี้
โอ้มีแม่ท้องแล้วก็แม่พร้อมผสมเนาะครับ
แม่น แม่นจ้า
ก็มีสองตัวนะครับมื้อนี้ครับ
แม่นจ้า
เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวแรกนะครับตัวแรกของเพิ่นนะครับตัวแรกนี่เป็นจังไดครับนี่สถานะ
จ้า ตัวแรกเป็นแม่ท้องจ้าสถานะแม่ท้อง
ตัวนี้เป็นแม่ท้องนะครับพี่น้องครับผมเป็นแม่ท้องนะครับผม
แม่นจ้า ใส่บักอันเก่าเจริญไว้จ้า
แม่ท้อง โอ้เป็นท้องกับเก่าเจริญเนาะครับผม
แม่นจ้า
ท้องกับเก่าเจริญนะครับพี่น้องนะครับ
ใบหลอดครบจ้ะ
เพิ่นมีลูกมาแล้วตัวครับ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะ
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมส่วนสูงเพิ่นอยู่เท่าไหร่ครับ
แม่นจ้ะ ส่วนสูงเพิ่นอยู่ร้อยสามสิบบวกลบจ้ะ
อยู่ร้อยสามสิบบวกลบเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับร้อยสามสิบบวกลบไปเด้อครับพี่น้องครับผมนะครับสถานะมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
ตัวที่สองอยู่ในท้องเนาะครับผม
แม่นจ้ะซื้อหนึ่ง
คือสถานะท้องห้าเดือน
ได้สองแม่นจ้ะ
ห้าเดือนนะครับพี่น้องสถานะท้องห้าเดือนนะครับผมบัดนี้เราไปเบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับผม หน้าตาเพิ่นนะพี่น้อง
อัตลักษณ์ชัดเจนนะจ้ะตัวนี้
โอ้อัตลักษณ์ชัดเจนครับวงเขาเปิดกว้างครับพี่น้อง
จ้ะ
หน้าตาเพิ่นนะครับพี่น้อง ตาแต้มนะครับพี่น้องนี่ครับผม
แม่นจ้ะ
ตาแต้ม แก้มแก้มจ้ำอยู่ด้วยครับพี่น้องครับผมอันนี้อันห้อยเสียกหัดเพิ่นนะครับเปลี่ยนเขาให้เพิ่นไหมครับพี่น้อง
แก้มจ้ำอยู่จ้ะ
ห้อยเสียกถลอกนะครับบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็
จ้ะ
ครับขึ้นสีเก่าปกตินะครับพี่น้องเบิ่งครับปากคาบแก้วเลยครับพี่น้องนี่ครับผม ปากคาบแก้ว คอ โอ้คอสามอ่องด้วยครับพี่น้องครับผมชัดเจนเนาะครับเห็นหูพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ครับคอสามอ่องนะครับ คอสามอ่องเอิงมะพร้าวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับผมเอิงมะพร้าวใหญ่ๆครับ
แม่นจ้ะ
กีบเล็บกีบเท้าเบิ่งครับพี่น้องขอแข้งขอขาเบิ่งก่อนครับผมนะครับแล้วก็กีบเล็บกีบเท้าดีเนาะครับนี่
กีบเรียบกีบเท่าดีบ่มีตำหนิจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ่งแบบชัดเจนปานมาเบิ่งเอาโตแท้หมดแล้วครับพี่น้องนี่
<laughs>
ครับผมนะครับวันนี้เราไปเบิ่งลำโตลำคิงเพิ่นนะครับพี่น้องอุ้ยสันคอใหญ่ๆครับผม
ตันจื้อลือพุ่นละจ้ะ
ปานสูบลมไว้ครับพี่น้อง
<laughs>
ครับพี่น้องนี่ครับ ลำคิงลำโตยาวนะครับ
แม่นจ้ะ
ถือว่าเนื้อหนังดี เนื้อหนังดีครับพี่น้องนะครับโอ้โหนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับก่อน
ฮู้ได้ฮู้จ้ะจับได้บายได้จ้ะ
กอดคอหอมแก้มให้เบิ่งนะครับ
<laughs>
ครับผมวันนี้ไปเบิ่งท้ายกันนะครับพี่น้องครับไปเบิ่งท้ายเพิ่นครับนะครับ เบิ่งท้ายครับ
เพิ่งถ่ายเพิ่นก่อน มายังมาเร็ว
ท้ายม้นดีนะครับพี่น้องท้ายม้นดีนะครับผม ท้ายม้นดีนะครับพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นครับ นี่ครับพี่น้อง หัวหางใหญ่
<laughs> ห่างบ่เล่าบ่ดอกจ้ะ
นะครับ หางยาวครับพี่น้องหัวหางใหญ่นะครับผม หัวหางใหญ่นะครับผมกำไลหลังนี้นะครับพี่น้อง กำไลหลังนี้นะครับผม นะครับพี่น้องหางบ่เล่าบ่ดอกนะครับผม
แม่นจ้ะรับประกันตำหนิ
นมสีเต้านะครับพี่น้องนะครับผม นมสีเต้าครับถือว่าโดยรวมแล้วก็คือบ่มีตำหนิเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
บ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ ราคานี่บัดนี้เฮามาเว้าสู่พี่น้องฟังครับเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันจ้ะ
หกหมื่นเก้าพันเท่านั้นเนาะครับ
แม่นจ้ะราคาก็ต่อรองได้จ้ะ
โอ้ครับพี่น้องครับหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับถือว่าราคานี่
จ้ะ
ซื้อหนึ่งได้สองนะครับผม
แม่นจ้ะ
ซื้อหนึ่งได้สองครับพี่น้อง โอ้ราคาเกษตรกรเด้อครับพี่น้องนี่ท้องพอเก่าเจริญไว้อย่างดีครับผมนะครับ
แม่นจ้ะ
สถานะท้องห้าเดือนนะคือตรวจท้องแล้วนะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะตรวจท้องให้แล้วรับประกันท้องรับประกันตำหนิจ้ะ
ตรวจ ท้องเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องครับผมนะครับ ราคานี่ก็คือต่อรองได้อยู่เนาะครับ
แม่นจ้ะ
ต่อรองได้นะครับ เพราะว่าเราก็เปิดราคารวมส่งให้พี่น้องเนาะ
ต่อรองได้ แม่นมีรถส่งหรือว่าพี่น้องมักมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้จ้ะ
เพราะว่า เปิดไว้ราคารวมส่งเลยครับพี่น้องก็คือบ่ได้เสียค่ารถค่าลาอีกเนาะครับ
แม่นจ้ะ
เราก็คือตกลงกันแล้วก็มัดจำแต่ค่ารถแล้วก็ที่เหลือเราไปเก็บปลายทางนะครับ
จ้ะ
เก็บอยู่หน้าคอกนะครับจำนวนเต็มครับพี่น้องเก็บปลายทางปานเคอรี่พุ่นนะครับผมนะครับ
<laughs>
ผ่านไปครับพี่น้องนี่ครับกับตัวแรกนะครับ แม่ท้องห้าเดือนครับพอเขาเจริญนะครับ
จ้ะ
ผม สวัสดีครับไปเบิ้งตัวที่สองของเพื่อนครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับมาเบิ้งกับตัวที่สองนะครับ พี่น้องตัวที่สองนี่เป็น แม่พร้อมผสมนะครับ
แม่นจ้ะแม่พร้อมสม
สถานะเพิ่นมีลูกไหมเราจากตัวครับ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะ
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ผมส่วนสูงเพิ่นอยู่หลายปานใดครับ
จ้ะ ส้นสูงเพิ่นอยู่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
โอ้พี่น้องครับร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเด้อครับ ผมนะครับ
จ้ะ
สถานะคือท้องว่างเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ก็คือให้หมอมาตรวจเรียบร้อยเนาะครับ ผม
แม่นตรวจภายในให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
อันนี้ตรวจใส่เครื่องเนาะครับ
จ้ะ
ตรวจใส่เครื่องอัลตราซาวด์ด้วยครับพี่น้องเพิ่นว่า กำลังสิขึ้นพอดีนะครับ ผม
แม่นบ่เกินอาทิตย์หนึงหรอกจ้ะ
ก็เกินอาทิตย์หนึงนะครับ พี่น้องนะครับกำลังสิขึ้นนะครับ
จ้ะ
พี่น้องเอามาเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ ผมนะครับโอ้ยเป็นควายที่สูงแล้วก็ยาวครับพี่น้อง หน้าตาครับพี่น้อง
หน้าตาสวยจ้ะ
ครับเบ้าตาสร้างนะครับ พี่น้องครับ ตาแต้ม แก้มจ้ำเลยนะครับ ผมนะครับ
จ้ะ
ปากใหญ่ๆนะครับ พี่น้องปากคาบแก้วครับ วงเขาเปิดกว้างนะครับ พี่น้องนี่ครับ ผม วงเขาเปิดกว้างครับ พี่น้องหัวหมอท้องนะครับนี่ครับ ผม หูหูนะครับ ผม
หูจ้ะ
หูครับพี่น้องนะครับ เบิ้งสันคอครับนี่นะเพิ่นว่าสันปลาคอ คอไปเข็งนะครับ เบิ้งอ่องคอมันครับพี่น้องอ่องคอ ครับ เอิกมะพร้าวนะครับ พี่น้องเอิกมะพร้าว คอแข้งคอขาครับพี่น้อง
คอแข้งคอ
ถุงเท้าขาวสะอาดนะครับแม่นี่
จ้ะ
กีบเล็บกีบเท้าดีนะครับ ผม
อัตลักษณ์ชัดเจนจ้ะ
เล็บกีบเท้าครับพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยถือว่าชัดเจนนะครับแม่นี่
จ้ะ
นะครับ พี่น้องโอ้จนว่าล้นกล้องคุณนะครับ พี่น้อง ครับ โอ้งามๆครับพี่น้องตัวนี้ก็ถือว่าอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับ
แม่นจ้ะ
แม่พันธุ์ประจำคอกก็คือพี่น้องทั้งคนเพิ่นหานะครับ แม่บอกแม่พันธุ์นะครับ สถานะ ก็คือท้องว่างนี่ละเพิ่นสิเอาไปผสมเอาเนาะครับ
แม่น
ผม
แม่นจ้ะ
อันนี้เด้อครับพี่น้องเอาไปไปผสมเอากับมือนะครับ ตัวนี้เอาไปเซิงเอากับมือพี่น้องนะครับ ผมนะครับ แม่บอกแม่พันธุ์นี่ไงนะครับ ผม นะครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเนาะครับ ผม
แม่นจ้ะ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับพี่น้องเบิ้งท้ายเพิ่นครับพี่น้อง ท้ายดีหางสวยนะครับหางบ่เราบ่ดอกนะครับ
หางบ่เล่าบ่ดอกจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ
หางบ่เราบ่ดอกนะครับพี่น้องนะครับ ผม ก็ถือว่าหางแซมนะครับไปเลี้ยงธรรมชาตินะครับ
<laughs>
อันนี้กำไรเพิ่นนะครับกำไรขาหลังนะครับ นมซีเต้าเด้อครับพี่น้องนะครับ นมซีเต้านะครับ ผม นะครับอ่างยาวครับพี่น้องควายตัวนี้
แม่อ่างแม่ใหญ่สูง
ถือว่า สีสูงไปได้หลายกว่านี้นะครับเพราะว่าควายนี่เพิ่นบ่ทันได้สุดใหญ่เด้อครับพี่น้องนะครับ
แม่นจ้ะ
ควายเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งอายุเพิ่นนี่สิอยู่ว่างสี่ปีเด้อครับพี่น้องนี่
จ้ะ
อายุเพิ่นสิอยู่ว่างสี่ปีนะครับถ้าควายสุดใหญ่นี่มันสิอยู่อายุแปดปีเด้อพี่น้องนะครับผมอันนี้เพิ่นว่ามาเด้อครับพี่น้องถ้ามันสุดใหญ่ควายมันสิอยู่ระหว่างแปดปีนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ถือว่านี่อนาคตนี่ร้อยสี่สิบนี่ถือว่า
ฮอดอยู่จ้ะหนูว่า
ฮอดแน่นอนนะครับแม่นี่นะครับพี่น้องถือว่าเพิ่นโครงสร้างมาดีครับโครงสร้างดีนะครับ
แม่นจ้ะ
อัตลักษณ์สวยนะครับผมโดยรวมเราไม่มีตำหนิเนาะครับ
บ่มีตำหนิจ้ะ
โดยรวมเราไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับผมบัดนี้ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
ราคาเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
แม่น แม่นจ้ะ
ครับผมเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นเด้อครับพี่น้องราคานี่ก็
ราคาก็ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้อีกเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ราคานี่ต่อรองได้อีกครับพี่น้องเปิดราคารวมส่งพร้อมเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่น้องผู้ใดมักกระทูมาเด้อครับผมใกล้สินอนหลับแล้วครับพี่น้องเบิ่งหางนะครับ
<laughs>
โอ้หูครับครับพี่น้อง
ยกคู่ไปก็สิลดได้หลายกว่านี้อยู่จ้ะ
โอ้ยกคู่ไปก็ได้เนาะครับ
แม่นจ้ะ
ลดให้ได้อีกครับพี่น้องยกคู่ไปนะครับอันนี้ตัวที่สองแม่พร้อมผสมนะครับพี่น้อง
จ้ะ
อุ้ยถือว่าอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ประจำคอกนะครับผมราคานี่เขาก็เปิดไว้ให้พี่น้องไปต่อได้คือกันนะครับแม่นเพิ่นเอาไปเซิงไว้กะ
แม่นจ้ะราคาเกษตรกร
เพิ่นได้ค่าหลายนี่ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าพี่น้องได้พัฒนาสายพันธุ์ไปนำกันนะครับผมมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับผม
จ้ะ
ครับฝากติดตามคลิปช่องน้องบีมนะครับแล้วก็ช่องน้องใบบุญ ชาแนลครับแล้วก็ผู้บ่าวนายฮ้อยนะครับพี่น้องนะครับผม
จ้ะ
ทีมงานสามทีมงานนะครับผมฝากไว้ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า